ถ้าคุณเจอปัญหาใช้ปัญญานี้ ทุกคนมักจะเจอปัญหามามากมายใช่ไหมในชีวิตประจำวันต่างๆ แต่สิ่งที่ krusamtv อยากจะบอกให้คุณนึกถึงคือ คุณต้องรู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณพบเจอที่มันรู้สึกดีอะทุกคน แม้กระทั่งแบบตื่นขึ้นมาแล้วฉันมีร่างกายครบปกติอยู่เนี่ยก็ถือว่าขอบคุณได้แล้วนะหรือแม้กระทั่งแบบว่าได้กินอาหารดีๆได้ไปเที่ยวข้างนอกมีความสุข หรือว่าฉันสามารถอยู่รอดจนถึงวันนี้ได้แบบใช้ชีวิตได้ตามปกติ ดังนั้นการที่คุณจะรู้สึกขอบคุณเนี่ย krusamtv อยากจะบอกเลยว่าคุณต้องขอบคุณอย่างรู้สึกจริงๆ ถ้าคุณรู้สึกจริงๆปุ๊บเนี่ยเวลาคุณขอบคุณไปแล้วเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกดีแล้วก็จะยิ้มออกมาได้ พอยิ้มออกมาได้แล้วนะรับรองว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา และจริงๆเนี่ยข้อนี้ก็อยากจะให้ทุกคนขอบคุณไปถึงสิ่งในอนาคตที่คุณอยากได้ด้วยว่าคุณอยากได้อะไรพอคุณรู้สึกดีว่าคุณได้ตัวนั้นแล้วขอบคุณมันที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยรับรองคุณ happy พอ happy ปุ๊บมันก็ดูดสิ่งดีๆเข้ามาเหมือนเดิมดังนั้น krusamtv หวังนะครับว่าทุกคนจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะรู้สึกจริงๆนะอย่าพูดขอบคุณเพียงแค่คุณ รู้สึกว่าต้องพูดให้พูดขอบคุณเพราะคุณรู้สึกจริงๆว่า วันนี้ฉันโชคดีจังฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้สำเร็จอนาคตฉันโชคดีจังฉันจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้สำเร็จพอรู้สึกดี happy และความดีๆนี้สิ่งดีๆนี้ก็เข้ามาในชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอนนะครับ krusamtv เชื่อเลยความสุขเกิดขึ้นได้ที่ตัวเรานะจงทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้สิ่งที่เราต้องการตามที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะขอบคุณทุกอย่างวันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์นะก็กดแชร์ไปลูกหรือคนที่คุณรักนะครับให้เขาพัฒนาแล้วก็ตระหนักรู้ในข้อนี้นะครับว่าบางครั้งคนเราตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่แล้วพอไม่ได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตามที่เราต้องการเราก็ลืมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เราได้พัฒนาตัวเองไปเนี่ยมันก็รู้สึกแย่ถูกไหมแชร์ไปให้เขานะและถ้าเกิดใครชอบความรู้ในการพัฒนาตัวเองหรือทำออนไลน์นะครับในการสร้างตัวตนเนี่ยก็สามารถติดตาม krusamtv ได้ที่ช่องทางที่ krusamtv ลงคลิปได้ทุกๆวันเลยวันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับรักคุณครับบ๊ายบาย